ฮัลโหล สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็กลับมาเจอกันในช่อง Boy UGLY Channel นะครับ วันนี้เราก็มีสินค้ามาแกะกล่องนะครับ นี่นะครับ เป็นโดรนนะครับที่เราสั่งมาจาก Shopee นะครับ นี่นะครับ โดรนราคาถูกนะครับ เป็นเกรดของเล่นนะครับ ไม่ใช่เครื่องลงทะเบียนนะครับ เพราะว่าตัวเครื่องไม่มีรหัสนะครับ ไม่มีรหัสตัวเครื่องนะครับ มันเป็นเกรดของเล่นนะครับ ไว้สำหรับเล่น ไว้สำหรับหัดบินนะครับ มันเป็นเกรดสำหรับหัดบินนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นโดรนรุ่น เอส จี เก้าศูนย์เจ็ด นะครับ Pro นะครับ ตัว Pro นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาแกะกล่องกันเลยนะครับนี่นี่นี่ครับ ข้างในก็จะเป็นกระเป๋านะครับ กระเป๋าที่มาที่ใส่ตัวโดรนนะครับ นี่นะครับ กระเป๋า แล้วก็เป็นสายสะพายนะครับ นี่ กระเป๋าแล้วก็สายสะพาย แล้วก็มาแกะดูกันเลยนะครับ ว่ามีอะไรอยู่ข้างในบ้าง นี่เวลาเขาแกะออกนะครับ ก็จะมีแผ่นปิด ปิดกันกระแทกอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับ อันนี้ก็จะน่าจะเป็นคู่มือนะครับ แต่ว่ามันเป็นตามภาษาต่างประเทศนะครับ เห็นช่อง YouTube ช่องอื่นเขารีวิวนะครับ ก็คงจะไม่อ่านนะครับ ก็คือดูจะดูรีวิวเอานะครับ แล้วก็จะเอาออกมาเลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นตัวโดรนของเรานะครับ ก็ขนาดใหญ่พอสมควรนะครับ ใหญ่กว่าฝ่ามือนิดนึงนะครับ ประมาณเท่าฝ่ามือนี่แหละครับ นี่นะครับ แล้วก็จะกางลองกางมันออกดูนะครับ กางด้านบนก่อนด้านล่างนะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวไอ้กันเลนนะครับ ที่มันจะใส่มาก็กดแล้วก็ลองแกะดูนะครับ นี่เลนนะก็จะจะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ใส่ไว้นะครับ อันนี้ กันกระแทกหน้าเลนด้วยนะครับ ป้องกันดีที่สุดนะครับ อันนี้ แล้วก็ในเครื่องก็จะมีรีโมทนะครับ นี่รีโมทก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ลองเปิดดูนะครับ ว่าจะมีอะไรบ้าง อ๋อ นี่ครับ เป็นรีโมทดิจิตอลนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มีที่จับ ที่จับมือถือนะครับ อ่า ปิดไฟ ครับ วางตรงนี้ แล้วก็เราได้สั่งแบตสำรองมาอีกอันหนึ่งนะครับ เพราะว่าตามสเปคของเครื่องเนี่ยมันจะบินได้ประมาณ สิบ สิบสองถึงสิบสี่ นาทีนะครับ ที่มันเขียนไว้ ในที่มันเขียนไว้ไอ้ที่เรากดซื้อนะครับ มันบอกว่าบินได้ประมาณ สิบสองถึงสิบสี่ นาทีนะครับ เราก็เลยต้องซื้อแบตสำรองมาอีกอันหนึ่งนะครับ แบตก็ไม่แพงนะครับ หลักร้อย ป้องกันไว้ก่อนครับ กันไว้ก่อน ก็ซื้อมาไว้นะครับ อ๋อ แล้วก็จะมีสายชาร์จนะครับ ที่เป็น สายชาร์จ เหมือนสายชาร์จโทรศัพท์นะครับ หัวเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบโทรศัพท์ แต่ว่าไม่มีอะแดปเตอร์นะครับ แต่ว่าเรามีอะแดปเตอร์อันเก่าของ Samsung นะครับ ก็ใส่ด้วยกันได้นะครับ ใส่ด้วยกันได้ แล้วก็จะมีใบพัดสำรองให้ มีหนึ่ง มีสอง มีสาม มีสี่ ชุดหนึ่งนะครับ มีสี่ใบพัดพอดีเลย แล้วก็จะมีไขควงนะครับ นะครับจะประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็จะมาดูปุ่ม ใน รีโมทนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ปุ่มนี้นะครับ จะเป็นปุ่ม speed นะครับ เวลาลมแรงลม วัดแรงลมนะครับ ถ้าลมถ้าลมไม่แรงเราก็ใช้ low นะครับ ถ้าลมแรงแรง พัดแรงๆเราก็ใช้ high นะครับ แล้วก็ปุ่ม เรียกมันกลับนะครับ เนี่ยปุ่มเรียกมันกลับ นะครับ แล้วก็มีปุ่มถ่ายวิดีโอ แล้วก็ปุ่มถ่ายภาพนิ่ง แล้วก็มีปุ่มขึ้นลงอัตโนมัตินะครับ แล้วก็มีเปิดปุ่มเปิด จี พี อาร์ เอส นะครับ เปิด จี พี อาร์ เอส แล้วก็มีปุ่มไจโรนะครับ แต่ว่าปุ่มนี้เราก็ไม่เคยใช้นะครับ แต่บินกลางแจ้งก็น่าจะให้เปิด จี พี เอส ดีกว่านะครับ เพราะว่า ป้องกันการหายด้วยนะครับ เวลาสั่งมันมา สั่งมันกลับมานะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีปุ่ม ปุ่มก้มปุ่มเงยของกล้องนะครับ ปรับระดับกล้องได้นะครับ อยู่ตรงข้างหลังนี้นะครับ หรือว่าจะปรับในหน้าจอก็ได้นะครับ นะครับ แต่ว่า เราต้องโหลดโหลดแอปมาด้วยนะครับ นี่แอปมันก็คือแอปตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ นี่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะขึ้นนี่นะครับ แอป แอปมันหน้าจอมันก็ประมาณนี้นะครับ นี่มันก็จะเป็นประมาณนี้ข้างใน นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิปรีวิวคร่าวๆก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปบินที่ทุ่งนานะครับ เพื่อเป็นการปลอดภัยนะครับ ว่าจะไม่บินไม่นู่นนี่นั่นนะครับ เผื่อ ตกเผื่อนู่นนี่นั่นหรือว่าเผื่อชนอะไร แล้วก็จะขอไปบินที่ทุ่งนาครับ แล้วก็ไปดูภาพที่เราถ่ายได้จากโดรนกันเลยไป สำหรับคลิปการทดสอบโดรนรุ่น เอส เจ เก้าศูนย์เจ็ด Pro จี พี เอส Smart Drone นะครับ ก็จะขอจบกันไปเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปหน้าเราจะทำอะไรก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ